อ่าเราต้องกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมนายดีเคนะครับผมนะ วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาก็จะเป็นกิจกรรมสกาเจ้าแจ็คกี้นี่เองครับดูนะ ก็ในส่วนของแจ็คสกาเจ้าแจ็คกี้นะคุณดูนะ ก็ใช้โทเค็นประมาณสองร้อยโทเค็นนะครับผมนะ แล้วก็จะมีท่าใหม่เข้ามานะคุณดูนะ จะเป็นท่าเต้นเป็นทีมนะคุณดูนะนี่เลยเป็นท่าแบบนี้เลยนะ จะคล้ายๆเป็นแบบแนวแบบอ่ายังไงดีคล้ายๆแบบฮาโลวีนนะผมว่านะมันดูแบบแนว dark dark ดีนะคุณดูเห็นปะมันมีแบบปีกค้างคาวอะไรแบบนี้ด้วยนะคุณดูนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของปืน อ่าอะไรนะ อ่าอะไรก้อนๆตัวอย่างเนี่ยคุณดูนะเออ ก็เป็น skin ในส่วนของอัตรา ปกติมันเป็นอัตรายิงสองนะ skin เนี่ยแต่อันนี้มันเป็นอัตรายิงหนึ่งนะ แล้วก็จะมีพวกรถแล้วก็อุ้ยกล่องนี้อยากได้อยู่นะผมอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อ แล้วก็จะเป็นตัว สุ่มปืนอ่าอะไรนะอากอนนะปะอะไรไทกอนนะอย่าง มาเดี๋ยวผมขออนุญาตมาสุ่มเลย ตอนนี้หมดไปแล้วหนึ่งพันเพชรนะครับคุณผู้ชม <coughs> ผมจะเอาในส่วนของปืนสกาก่อนนะคนดู ใช้มันสองร้อยโทเค็นนะคนดู โห หมดเยอะอยู่นะคนดู ใครไม่มีนี่ก็อย่าไปสุ่มเด้อคนดูนะ เอาแบบมีจนนะพี่บอกเลยอะ โอ้ยดอกเยอะอยู่นะเมื่อกี้ เจ็ดสิบ โอเคได้ทางส่วนของท่ามาแล้ว ปึ๊บ นี่เลยจะเป็นท่าแบบนี้เลย อ้าวมันไม่เต้นให้ผม นี่แนวสองท่านะคุณดูนะ ก็จะตึงๆนี้เลยอันนี้เป็นส่วนของสกินปืนเนาะ ผมว่าผมไม่เอาดีกว่า <laughs> ผมเอาแค่นี้พอผมไม่ได้ใช้อะไรมากนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูปืนนะคุณดูนะ ในส่วนของปืนก็จะเป็นในส่วนของปืนสกานะครับผมนะก็นี่เลยก็จะเป็นสกาเจ้าแจ็คกี้นะครับผมอัตรายิงสองแม่นยำหนึ่งครับแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งนะครับคุณดูนะ เวลาถือก็จะประมาณนี้นะครับนี่เลยนะครับก็จะตึงๆแบบนี้ก็จะแบบออกแนวแบบทะเลนทะเลนหน่อยแบบกวนตรงกวนตีนนะคุณดูนะ แล้วก็ในส่วนของท่าทางนะคุณดูนะก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็จะเป็นท่าสีแดงนะก็จะเป็นท่าเต้นรวมนะคุณดูนะ ก็คือใครอยู่ในแบบ ในตอนที่แบบอ่าอยู่ในตี้เราจะเต้นแบบนี้มาเลยนะอ่านี่เลย ฮึบ ยบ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 ก็จะประมาณนี้นะเลยนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you again ครับ